ดก็ไม่ค่อยตึงไงประเด็นไม้ผมเป็นอยู่แต่มีดผมไม่เป็น เฮ้ยเดี๋ยวค่อยดูก็ได้พี่ฮัลโหล โอ้พี่ก็จะตึงเกินพี่ เขาบิดก็ช่างเขาพี่
เออพี่เอาลง YouTube ไหมจะได้มีคลิป มาครับพี่มาพร้อมแล้วพี่มา7 win ใช่ไหมพี่ 20 เหรียญโอเคนะตกลงนะ
มาพี่มา ครับพี่
ครับครับครับ มา
7 win เลยเหรอวะ
แล้วลำ แล้วผมลำไม่เป็นได้ไงประเด็นชิบหาย
เออ เฮ้ยมีดแม่งตัวนี้ เฮ้ยโทษเออสวย
พี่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  พี่
เฮ้ยพี่
ไม้สองมีดหนึ่ง
งงพี่เบียร์บอกดิพี่ไม้สองมีดหนึ่งพี่
ไม้สองวินหนึ่งพี่
พี่งงอะไรพี่ พี่ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูงงเลยโดนแทง
เออกูงงกูโดน
ไม้สองไม้สอง
พี่งงอะไรพี่ไม้สองพี่ไม้สอง
พี่อย่าไปถามเขาอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะกวนตีนนั่นน่ะงงอะไรล่ะ
อ้าวเงียบกิ๊บเลย
กูว่าไม่จ่ายหรอกวะ
โอเคพี่โอเคพี่โอเคพี่
ไม่เป็นไรพี่ช่างเขาไปเล่นต่อ
อารีไหมใช่ไหมพี่หรือว่าเหลือสองสองเมื่อกี้นะเอาไม้มาเล่นกับไม้สองสองมาเหลือสองคนใช่ไหม
เฮ้ยช่างเขาพี่โอ้โหช่างเขา ไม่เป็นไร
รีใหม่เลยพี่รีใหม่เลย
หรือว่าเรี อะไรรีไม่รีไม่
รีใหม่เลยพี่
ผมรออยู่ข้างในอ่ะ
มา ทางนี้ทางนี้เบียร์ทางนี้ ทางที่ว่าน้าไปเนี่ย นั่นแหละเบียร์ แตกหนึ่งมันไม่แตก เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยกูตายพี่เอ้ามันตาย
สวยเบียร์ โดนไม้จม มีดเกวงเบียร์มีดเกวงมีดกูไหว
โหแล้ว พี่มีดลำพี่ฮัล
ไปแล้วมันไปแล้ว
เบียร์เบียร์
โหลฮัลโหล
เบียร์คาดโอ้โหไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
มันหลุดไปเฮีย
เออสวยไหวเบียร์ไป
สวยสวยพี่
สวย
เฮ้ยไหวไหวไหว
สวย โอ้ยเหี้ยโดนไล่
โว้ยเอ้ย
พี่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 ทอมมี่ผมไม้ดีกว่าพี่เชื่อผม
ฮะ ได้
เดี๋ยวผมพาแบบดีๆเลย
มาพี่มีดเอง
ไม่ผมเล่นมีดไม่เป็นจริงๆพี่ก็รู้
มาพี่ได้มีดเอง เขาเลยเปิดได้พี่เปิดได้พี่
สามคนไม่มีใครเป็นแล้ว
ภูเปิดพี่ภูเปิดเลยเดี๋ยวพี่แทงหลังให้
ผมเปิดได้สบาย ผมเปิดมันตายหมดอ่ะ
ไอเบียร์เบียร์กูช่วย เฮ้ยเรามีเราหมายมากเว้ยเบียร์มึงไปไหนละเพื่อน
เฮ้ยใครมาเนี่ย
แล้วมึงไปไหนแล้ว
โอ้ยเหี้ยไม้บลูทูธ
ดักไอ้เฮียนี่ยูไอ้สัส
ดักทำไมเดี๋ยวกูช่วยมึงนี่ไงมึงอย่าไปดักใคร กูช่วยมึงอยู่นี้ สวยจะเข้าหลังจะเข้าหลัง โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยเข้ามา ไม้วัดเวทไป เฮ้ยไม้กับมีดไอ้เบียร์ดักมีดคนหนึ่งอย่าปล่อยหลังโอ้โห
เอ้า ไม่เป็นไรพี่ไหวไหวไหวอย่างเงี้ยชิว
ไหวไอ้เบียร์ไหว
ชิวแล้วเราเก็บมีดได้ สวยพี่
สวย
สวย
ไอ้เบียร์ไหวแล้วเบียร์มันตึงไม้ ต้องเล่นไม้ basic กับพวกมันให้พวกนี้เล่นไม่เป็นหรอก
มันจะจ่ายปะเฮ้ยไอ้กิ
ไม่จ่ายกูว่าคลิปไปก็ได้คลิปฟรี ลง YouTube แจ้งแบนต่อเหมือนเดิมกูแจ้งไปหลายคนแล้ว เฟกรับเรื่องให้กูตลอด แอดมินเฟกนี่ไหนดีตาย
เอ้ามุมกล้องมันเป็นไรวะทำไมมันชอบหันไปกดทางขวาตลอดแม่งเล่นอยู่ด้านหน้าแม่งเสือกหันไปด้านขวา สวยพี่สวย
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนกูแตก
พี่
โอ้ยเฮียไม้เวียง
ไอพี่เล่นไม้ไหม
เหมือนมึงเล่นไม้กี่กูเล่นมิด
พี่ก็ตัง เออ
หนึ่งครับ
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวได้ตัดมีดให้ไง
จริงๆ จริงๆถ้าผมไม่ล็อกคนอื่นนะผมว่าผมเก็บได้แล้วพี่
ก็ตัดเดี๋ยวพี่ตัดมีดให้ไง มันเล่นไม่เป็นไม้อะ
อืมนึกว่าทีมมัน โทษพี่
โอ้ยกูโดดทันเอาดิมีดเขาเลยดีนะกูโดดทัน จะตัดมีดให้รีบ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 
เนี่ยถ้ามันไม่ล็อกคนอื่นอะมันตายแล้ว
กูท่วงเวลาให้
ไม่มีของที่อะไรหรอก
แตกหนึ่ง โอ้ยหลบหลบเลยหลบเลยหลบเลยพี่เล็ง ไอเบียร์หลบหลบ เบียร์หลบ
เอาเลยกูออกละกูออกละ
รอบูทใจ
มันจะบูทน่ะเนี่ย
เข้ามาดิ ไอเบียร์โอ้โหไอเหี้ยมัน
ผมจะตีเซให้เนี่ยฮัลโหล
นี่กู ไอเบียร์รออีโมไอเบียร์รออีโมทั้งนั้นอะ
ตีเซให้
โอ้โหไอเหี้ยมันอีโมไอเบียร์
เฮ้ย
เฮีย
สวย
สวย
สอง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 
เท่าไหร่ละ
สองเท่า เนี่ยถ้ามันไม่ล็อกคนอื่นนะผมก็ได้แล้วเขาผู้หญิงโอ้ยพี่โทษ
เอาไอเหี้ยบูทหัวกูพอดี
โทษ โทษ
เธอเทน้ำไปตีนะ
โอเคพี่กินเป๊ปซี่ให้อิ่มกัน
มา
ผมรอ
ถึงใจ ระวังไม้นะ เฮ้ย
เฮ้ยพี่อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยดีแล้วเบียร์สวย ทัดไอเบียร์มัน โอ้ยเบียร์เกือบแตกไอ้เหี้ย
ทีเดียวเฮีย
มันตายหนึ่งพี่
สวย
เฮ้ยพี่เบียร์เกือบ สวยพี่เบียร์
ไอ UIS รอกิจ
เอารีบเอาใคร ไอเอสยิงอะไร อุ้ยสวยเบียร์ เบียร์แทงหลัง สวย
เฮ้ยเราผม
3-2ไอเอสยิงอะไร ไอเอสยิงเล่นไม่เก่ง
ไอเอฟ ตึงอยู่นะแต่ไม่เท่าผม
ต้องตึงสุดละ
ไปไป
ใช่พี่ ผมฝึกมาอย่างดีสู้ไม่ได้สักคน
โอ้ยเฮีย
อืม
หัวแก๊งกูไอ้สัตว์
กูพลาดไอ้เหี้ยสวยไอเบียร์ไอเบียร์ล็อกมีด
ให้มันมานัวเนี้ยให้มันมานัวนี้ละ
เออมันนัวภูมิต้องไม่นัว
ไม่เป็นไรพี่
มีได้เซไอเบียร์ด้านหลัง
ไม่มีสไลด์ไม่มีเฮียอะไรเลย
สวยวัดเวทไปเฮ้ยไม่ตาย ไอ้เหี้ยอะไรเล่นเป็นไอ้หัวหมวกอะ
ไอหานี่หมุนที่หาหีที่อะไรหมุนแม่งทีเดียวกูตาย
400 เฮียกูพลาดเมื่อกี้เนี่ย
พี่ 3-2ใช่ปะ
3-2 2กูเล่นดีแล้วมา
พี่พี่
เดี๋ยวไอเบียร์มาอยู่กูต้องตัดมีดให้เบียร์ก่อนอย่างแรกอะ
พี่เล่นแบบมี่อ่ะชัวร์สุด
แตกหนึ่งกูตัดมีดละ เอาตี
ไปพี่ผม
ดิมันเซแล้วอะ
กู
เราไม่ <laughs> ภูมิไม่ตีมันมันเซแล้วไปตีภูมิไปล็อกตัวไอเบียร์ออกมา
เดี๋ยวกูยื้อเวลาให้อะ
ไอเบียร์ไปวัดไอเบียร์มาแทงไอ้กูนี่มา ไอเบียร์แทง รอแทงรอแทง แทงสวย เบียร์แทงลุกขึ้นมาแทง อย่าเพิ่งลุกนะไอเบียร์
ช่วยด้วย
ไอเบียร์ลบไปดิไปตีหลังดิ แทงบุกขึ้นมาเอบูทเอก็พอ สวย โอ้โหไอ้เฮียเอ้ยไม่บูทเอ
ไม่แตกว่ะ
ไอ้เหี้ยไม้หายนี่ไม่ตายสักทีวะ
สวยไอเบียร์บุดรอไอเบียร์อย่าดักนะเดี๋ยวก็แตก
กูจะแทงหลังกูจะแทง
แทงหลังไปแทงหลังไป มึงทำไมมึงชอบวิ่งไปโดดอยู่หน้าวะธรรมดาเลยเบียร์คลิกธรรมดาไม่ต้องแทงสั้นเออยาวไปเลย ไอเบียร์เล่นมาเลยกูเล่นไม่ได้กูพาได้เองไอ้เหี้ย สวยเท่าไหร่ละ ตีสาม
ไม้ไอ้
กูเล่นไม่ได้ไอเบียร์เล่นมาเลย
ห่าถอดเสื้อที่เล่นกับผมมันมีของนะเนี่ย
ทำไมวะ
ผมควรเล่นมานานแบบไม่มีของดูออกเลยผมเล่นมานาน
เล่นแบบกูไอเบียร์เข้าหน้าแทงไม้ไปเลยเดี๋ยวกูจ้วงหลังให้
ไม่ตาย
หัวแข็ง
แหม
บูมบูมเอาขวาไปดิชี้ขวาไปดิอย่าพี่โดน
ตัวมีดล็อกผมฮัลโหลตัวมีดล็อกผม
กูตาย
ไอ้เชี่ยโดนบูท
เย้ย โอ้โดนหมายเหี้ยอะไรเนี่ย กูต้องเล่นหมายตัดมีดว่ะไม่งั้นไม่ได้ กูชอบจริงตัดมีดอ่ะ สวยตัดมีดก่อนสวยเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ย
มันบนแล้วมั้งวันเนี้ย
ร้องดิเหี้ย สามคนเอาไอเบียร์เล่นไม้ไปเลยกูเล่นมีดเลยเอาไหมเอาไหม
อะไรไรกิจ
หาสาม นี่สองวิน ตัดให้ได้ตัดให้ได้ ตัดให้ได้เดี๋ยวกันมีดให้มันเลงกูมันเลงกูไอเบียร์มาไอเบียร์มา
ตายหนึ่ง
สวย
ตายสอง
สวย นี่ไงเอจริงป่ะพี่ได้รู้ว่า
เฮ้ย
ใช่ไหมพี่
ปากแซบจัด
ไม่ได้กดตีนะพี่ใช่ ผมจะถามว่าไอเอสจริงใช่ไหมครับพี่ไอเอสจริงใช่ไหมพี่
พี่ก็มาถามตอนเล่นนะ
ไปเล่นต่อเลยพี่เล่นต่อ
แล้วผมรีบไงไปเลย
เออ คือเขาไม่ปิดแน่แหละถ้าไอเอสจริงๆอ่ะยายรู้ยายแสดงตัวใช่ไหม ไปเล่นเลย
อุ้ยผมตายพี่ชิบหาย
เบียร์ตี เฮียเอ้ยสวย
สวยพี่
เบียร์ตี สวย
ตัวไม้ผู้หญิงก่อนก็ได้นะ
เอาตีโอ้โหเฮียเข้า
โทษไอ้เหี้ย
ไหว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 
หัวกู
เอ้ย
ไหวพี่ไหวไหวไหว
ไหวอยู่แล้วไม้สองอ่ะ สวยไอ้เฮียมันไม่แตก
ตัวนี้มันจะแข็งแข็งหน่อยพี่ต้องกดหัวแข็งให้ทันมันดีตัวไวตัวเนี้ย
ใช่ใช่ไอ้เฮียหัวแข็งบ่อย
อย่าให้มันเบี่ยงใส่นะมันไม้เบี่ยงดี นั่นแหละระวัง
โอ้โหตีล้างว่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ทิศร้อยว่ะกิจ
ใช่พี่ไอตัวหานี่แหละต้องระวัง
ผิดร้อยไม่ต้องผิดร้อยเอาไว้บูทอย่างเดียวไม่ใช่หรอ
เท่าไหร่แล้วอะพี่
เออก็ใช่ไง
เท่าไหร่ละ
6-4 6-4ไอเบียร์เล่นมิดกูเล่นไหมขอรับกูตัดมิดเอง
วินเดียว
ปีนี้กูขอจบเลยมาสาม
วินเดียวนี่
เออวินเดียวเนาะ
คนกูเก็บคนเดียว
จบก็เอาตัวผู้หญิงกันเดี๋ยวที่เหลือก็ง่ายแล้วผู้หญิงอะเห็นเปล่า
เดี๋ยวกูให้มันวิ่งไล่กูเนี่ย
เฮ้ยกูโดนมีด มีแตกกูบอกเลยกูชอบตัดมีดจัด
อยู่ยื้อไอ้เหี้ยนี้
เอาเลยกูเอาเอง โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนเออสวยเบียร์สวยอีกทีเดียวอีกทีเดียวสวยอีกทีเดียว
จ้วงจ้วง
โอ้โหเรียบร้อยง้างเกินมีสั้นเนี่ยไอเบียร์ถ้ามีสั้นเนี่ยกด W กดดีอย่างเดียว สวยแม่งไม่แตก สวย วัดเวทไป อีกหมายเดียวสวยจบ
เออ
กูอยากเอ้ยแต่วัดแม่งคนเล่นมีดกันเยอะชิบหายเลยเฮีย ไม่มีใครเล่นไม้เลย
จบแล้วใช่ไหมพี่ผมไปกันนะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอเคครับน้องชายพี่
เจอกันเจอกัน
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับที่แบก
อ่า <laughs> ไม่แบกหรอกพี่ช่วยช่วยช่วยกันไปไปแล้วพี่เจอกันครับ
ไอเบียร์คนละ10 เหรียญกูปะ
เจอกัน พี่เขาใส่เสื้อไอ้มึงดิ
กิฟยังครับพี่6 6 12 12 8โอเคพี่โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ให้อ่ะ
ไอเบียร์ กูมี90เหรียญแล้วเอาไป9เหรียญเซต
พี่เขาใส่เสื้อมึงดิพี่
ต่อไหม ไอเบียร์มึงทำอีกต่อไหมเบียร์ทำดิ
พี่อยู่ในแก๊งเหรอพี่
เอ้าไม่ใช่ไอเอสชายเหรอ
ไอ้ชายเหรอ
ซัพพอร์ตหญิงพี่
อ๋อ
โอเคพี่
ฟังยิง
ไปเถอะไป
ถามว่าดีเล่นต่อไหมเดิมพันอะเบียร์จะเล่นต่อไหม
ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
จะเล่นต่อไหมครับพี่
พอแล้วพี่จนแล้วพี่
โอเคครับโอเคครับไป
ไม่ไหวพี่คนนั้น setting เขาแน่นเกินหัวเขาตีไม่แตกเลย
ก็เนี่ยพี่สองไม้ก็ได้นะพี่ไม้พัด แล้วพี่5วิน5เหรียญก็ได้พี่มาไม้พัด เอาไหมพี่เอาไหมพี่
เอาเลยพี่
5วิน5เหรียญก็ได้พี่
ได้พี่ได้ได้ได้
ไอเบียร์บอกเราว่ามันก็ไม่ได้เก่งได้เดี๋ยวมึงเจอ ไม้พัดไอเบียร์เข้ากันเลย
ไปเรื่องข้อดูทิศร้อย กูเรียนไม่ได้สัตว์ไม่มีทิศร้อย
นี่นะอ่ะกูปั๊มยาให้เอาดูดิกูปั๊มยาเนี่ย
ทางนู้นมาดิ
เนี่ยกูปั๊มยาเนี่ยนึ่งๆไอเบียร์ อยู่ฝั่งนู้นเออ ฝั่งตรงข้ามเราเนอะตรงที่กูหันหน้าเห็นปะอยู่ฝั่งนู้น
อืม
เอออยู่ฝั่งนั้นถูกแล้วสวยกระเด็นกระดอนเลยเฮ้ยฟิวไกลยังอะ หนึ่งกูว่ามันแพ้เรารู้ตัวแหละ ทำไมภาพมันกระตุกกระตุกวะ เดี๋ยวมันจะหมุนเดี๋ยวหมุน
กูรอมันหมุนเนี่ยกูจะนี่
อุ้ย
กูหาติ๊กใส่มัน เหี้ยภาพเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เบียร์ เออภาพมันกระตุกกระตุกวะ ภาพมันตัดเนี่ยไม่รู้วะ เสิร์ฟแม่งมันหยาอ่อนจัด เดี๋ยวระวังหมายจมไอ้เหี้ย
โง่
ระวัง
วัดเสี่ยววัดเสี่ยว
วัดเลยเบียร์วัดหัวแข่งเลย
หมุนดิ
ต้องวัดหัวแข่งกูดูจากสไตล์มันแล้ว มันชอบเปิด ระวังกี่ร้อย สวยสวนสวยล่วง สวย เขาหลังอีก ภาพตรงนะภาพกลัวเมื่อกี้นะเขาหลังเต็มๆเลย ระวังนะเบียร์สวนโอ้โหเรียบร้อย 1-0 บ้างเลย
ไปเจอดิออนจัดไอ้เกต
ฮะ
ลองไปดิลองไปมั่งมันออน
กูจะไหวเปล่าวะ
เก็บซองเลย
เล่นเบสิกก็พอมั้งไม่ต้องเล่นไมบูหรอก
อืม
เบสิกเก็บหมด
บอกแล้วออน
หมุนดิหมุนดิ เรียบร้อยโอ้โหไอ้เหี้ย เบสิกเก็บหมด ไม่ต้องเสียเวลา2-0
ไอ้เปอร์ไปเล่นวอร์ดว่าเปอร์
เฮ้ยเบียร์กูพลาด โดนไม้หมุนไอ้เหี้ยไม้หมุนไอ้เหี้ยเล่นหมุน สวยเล่นหมุนกระโดดไม้เบสิก
กระเด่นโคตรไกลอ่ะ
เออมันกระเด็นไกลไว้ยัง 2-0แล้ววะ
กูบอกเม
เดี๋ยวเบียร์ระวัง
อะไรมึงไงเปอร์
สวย 3-0
เขาบอกว่าเบนแล้วเบนแล้ว
โดนแบนไปแล้ว
ใช่เหรอวอร์ดอะ
กูไปเรียน เออกูไปเรียนเขา
ก็มึงนิสัยอย่างนี้ไง
สมควรอะไรอ่ะ
แล้วแม่งขี้ฟ้องที่ผ่านเลยวะอ่ะเสียตังค์ฟรีๆ
เออแล้วมึงนิสัยอย่างเงี้ยกูเล่นกูเงียบตลอดเลยไม่เคยพูดเลย
เสียตังค์ฟรีๆเลยเฮ้ย
ถ้าเล่นบอสมึงต้องรู้ตัวจริงว่ามึงเอาฝึกฝีมือ
มาพี่
โอ้พี่โทมี่
ผมพอได้ฝีมืออยู่วัดอะมีคนนั้นเขาสอนแต่แม่งกด แม่งเขาแม่งทำไมวัดมันขี้ฟ้องกันจังวะอยากรู้ว่ะ
แล้วมึงจะไปเลื้อนทำไมเออมันไม่มีใครเลื้อนเลยกูเล่นกัน1
ก็มันไม่เลือนไม่มีใครเลือนไง
ชั่วโมงไม่มีใครพูดสักคำ
สวัสดีครับ พี่โทมี่
เบาไว้
กูแค่แบบเดินไปกวนสติงเนี่ยแจ้งแบงไปละไอ้เหี้ยแอดแม่งก็อยู่เยอะชิบหายเลย แต่กูกวนใครไม่กวนนะไปกวนแอดด้วยไอ้เหี้ย
4-0
พี่ทอมพี่ทอม
ว่า
ผม พี่เล่นอะไรอยู่อ่ะ
อันเลียวเฮียไปเล่นบอสแล้ว
มันจะบิดเหรอไหมเนี่ยอังกฤษ
ไม่บิด
จะเล่นบอล
มันอยู่ IS ยิงไม่บิด
พี่ไม่เล่นพี่ไม่เล่นอีทอ่ะ
กูจะเล่นบอสเรียกกูไปทำไมอีท
อีทเรียวมีแก๊งป่ะ
มี
มัน ไม่มีไม่ใช่หรอ
ไม่มีก็ไม่ไปแล้วทางนั้นอะ
น่าจะไม่มี
เอ้ยมันมี
อีเลียสไหน อีเลียสไหนส่งมาให้ผมหน่อยอีเลียสไหนส่งมาให้หน่อยอีเลียสไหนส่งมาให้หน่อย
ผมมี
มึงส่งมาในกลุ่มนี้ส่งมาในกลุ่มนี้
นี่ไอเอสจริงป่ะเนี่ย
เออ
ส่งให้
เขาบอกไอเอสยิงออน
เชิญไปที่ พี่โทมี่พี่รับแล้วผมเชิญไปให้ที่โทมี่นะ
ไม่ต้องเชิญกูยังไม่เล่น
มึงส่งมาในกลุ่ม มึงส่งมาในกลุ่มดิควายกูตบส่งมาในกลุ่มส่งมาในกลุ่ม
ครบแล้วพี่
ส่งมาในพูดคุยอะนะ
50เลยเบียร์
ใช่เนาะใช่
เดี๋ยวเรียกเลยกิ
เอ็งส่ง
โอ้ยใครเล่น Free Fire ใครเล่น
มาเนี่ย
Free Fire วะ
กูนี่แน่กูเพิ่งเล่นแล้วกูเพิ่งเลิก
โอ้ยพี่เล่นปะ
เบาๆดิโอ้โหเสียงโคตรดังกันเลย
ไม่เล่นแล้วกูเกลียด มึงส่งมาในนี้ก่อนกูจะไปเล่นอี
รำคาญเสียงเปอร์วะ
มันไม่ได้เก่งเลยนะเนี่ย
เออถามต่อไหม ฮัลโหลเล่นต่อไหมครับพี่
พี่
พอเหอะพี่
พี่
มันเกินไปอ่ะพี่
สมควรแล้วเฮียเลือน
เอาไม้ส่องนัวเลยก็ได้นะพี่
หัวพี่แข็งเกินพี่ setting พี่มันยัดเกินอ่ะ
พี่
ไม่ไหว
ผม
ไปห้องสอบ
พี่
ไม่ได้ตั้งอะไรเลยพี่
หน่อย ไปห้องสอบ
พี่โดนพี่ผมยังไม่โดนตีหัวอะพี่โดนกับไม้แรกก็ไปกันแล้วอะพี่
เปิดหน้าจอได้นะพี่
โอ้โห แม่งมันแน่นเกินว่ะพี่หัวแข็งโป๊กเลยอ่ะ
ไม่พี่ยังไม่ได้ตีหัวผมเลยพี่โดนส่วน
อันนี้เรื่องจริงเลยจากใจเลยไม่เปิดอะไรเลย
พี่ยังไม่ได้ตีหัวผมเลยพี่ มันจะแตกไหมล่ะพี่
อันนี้เรื่องจริงเลยพี่ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรเลย เปิดหน้าจอได้พี่บริสุทธิ์
ลองนัวไหมพี่ลองนัวไหม ลองส่องนัวไม้ไหม
แล้วคนที่ไปอ่ะพี่ที่คนวับไปอ่ะ
ใครนะ
คนเมื่อกี้เหรอ
คนที่เขาวับไปอ่ะ
VP ครับน้องผมเองพี่มีชื่ออยู่ อยู่ร้านไหนอ่ะ
ไอ้ตัวนั้นน่ะหัวแข็งจริงหัวดำอะ
เนี่ยผมลองไม้สองสองมาแล้วพี่แบบนัวเลยสองสองไม้อ่ะ5 วิน5 เหรียญก็ได้พี่มา ลองให้พี่เพื่อมันจะมีลูกฟุกตีกันเองมั่งเนี้ยพี่ ทำข้ามไปพี่เดี๋ยวฝึกฝีมือเดี๋ยวผมไปอ่ะ
ไม่ได้ setting เลยนะพี่นี่เรื่องจริงเลย
ตั้งกูยังตั้งไม่เป็นเลยตั้งค่าภาพเนี่ยลองไหมพี่ลองไหม
ไปแล้วเขาไม่ได้แล้วมั้ง
เล่นป่ะพี่ผมจะไปแล้วนะพี่ เล่นไหมพี่ผมจะไปแล้วพี่ ไม่ได้ยิน
ยังก่อนพี่เอาเลยพี่
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับไปเดี๋ยวป้าไปวัดกันดีกว่าปะ
ไปไป หากู setting ไอ้สัตว์
ปัญญาอ่อนเล่นไม่เป็นกันเองเงียบแบบมันไม่ได้ตีเราเลยนะมึงหัวแข็งเฮียมึงไม่ได้ส่วนเลย
เออ